สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังสิเตยล่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วนะครับตีห้าครึ่งครับพี่น้องครับกำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นเตยล่านะครับ ตอนนี้พระเอกน้อยก็ยังหลับอยู่ครับยังไม่ได้ตื่นอยู่ครับเดี๋ยวจะได้ปลุกขึ้นมาเตยล่าแล้วนะครับ ผมเพราะว่าตีห้าครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิได้หกโมงเช้าก็สิเดินทางนะครับเมื่อแรงอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อแรงนะครับ เดี๋ยวปลุกพระเอกหน่อยครับ ลูก คุณ คุณลูก เตยได้แล้วเตยได้แล้ว ไปเตยได้แล้วลูกไป คุณ คุณ กำลังนอนเสียบๆ <laughs> คุณไป แต่งตัวเตรียมตัวเร็วๆสิบ่ทันเร็วๆ สิบ่ทันขึ้นเตยได้เร็วๆคุณ คุณ ไปเตยได้แล้วไปนะเร็วเร็วเร็วลุกลุกลุกบ่ทันเตยได้เร็ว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  โอ้แต่นี่ตัวบักลาแท้นะ <laughs> กำลังนอนเสียบๆแล้วลูก เดี๋ยวจะเขาจะไปนอนต่อบ่นี่ย่ำเขาเดินทางเขาจะนอนต่อในรถเอา <laughs> ไป เอานี่พ่อสิเอานี่ฉีดฉีดให้มันซึน รับตา รับตามันสิเข้าตา รับตาเด้อ มา มา มาหัน ใส่ถุงเท้าไว้แล้วใส่ถุงเท้า อ่านางเอกเข้าแม่ขึ้นมาหนึ่งมานี่ น้องออมแอมมาดีครับ พระเอกน้อยเข้ามาดีครับผม <laughs> แต่ละสิเกิดเตล่าแล้วพี่น้องขอบคุณคุณย่าสัมพันธ์นะครับคุณน้าดวงจันทร์แล้วก็คุณย่าสมใจนะครับวันนี้ครับส่งกำลังใจมาให้หลานชาย ไปลูกเข้าเห็นไปเข้าวันนี้ ไอ้น้ำโชคเนี่ย ตื่นไปบ้วยน้ำโชค ไปออกไปเลยลูกย่าออกไปเลยไป ไปออกไปเลย นะ
อาวิจากไป เกมที่ได้แค่เบิ่งใจย้ำใจเกมที่ได้แค่เบิ่งใจย้ำเมื่อยย้ำสิไปจังแม่มาน้องไม่เกี่ยวของเสือเมือง ยามที่อายใจเหงา จังโลกหน้าเขา เอาวันกับน้อง ตอนที่มีน ง อายจังมาทำท่าว่าโง่ยอมาอ่อยให้พอใจห้าวดองดองเราไปป่าเขาอายจบกองน้ำตา แค่เวลาเอาเนาะอายที่ขาดแต่ยังเอาเนาะอายเดินสลายน้องก็ได้เสียงคู่ที่สิโยน้ำเจ้าทอนั้นแต่ว่าชาตินี้แม่นบ่มีคำว่าพี่ที่น้องใจบ่อยู่ในห้องก็สิหอดที่สิกว่าแล้วไม่เหงาสมัครในความสัมพันธ์ แต่เพียง นี้
จากรุ่งนภาเพชรบ้านแพง
เมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลำเบิงกลาบน้องอนงหลอกให้อายอนงก็ร้องหาจนทอ หลอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยว่าเห็นหอดไงไปยืนห้องให้คือภาษาเขียวเออ โอ้ยนอได้นอนนะไอ้ตอนมาสาววันมาหน้าเปลี่ยนไปหลายเดือนหลอดมาได้ดีคือต้นขาดนี้นะนี่ให้คือต้นขาดนี้นะนี่ให้นะนี่ใจกับบ้านคนนั้นมือมา ไม่เอาเพื่อให้กี่บาทสงสารก่อนจะบ้านเธอกลับตัวเพื่อนมาพี่ตัวผมนี่มันเป็นที่บนทาตัวผมนี่มันเป็นที่บนทาก็จะบอกขึ้นมาอย่าจะหมดตัวไว้มาขายที่หัวเรือเห็นแค่แล้วให้กี่บาทสงสารก่อนจะบ้านเธอกลับตัวเพื่อนมาบ้านตั้งแต่มือแต่เธอหนีไปเที่ยวตั้งแต่มือแต่เธอหนีไปเที่ยวเสือบ้านน้องเขียวนั่นสกุลผมมือก็เลยตะมือพ่อบานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแก่ในเพียงแต่ส้มแต่ได้ซ้อมต่อไว้ไปสีหน้ามุตาลิดทางหนึ่งไปสีหน้ามุตาลิดทางหนึ่งไปหูสีแต่เป็นเอกลักษณ์เอาไว้คนจำได้ไงดีบ่ได้เกี่ยวเกิดมาได้ศาสตร์นี้ศาสตร์นี้สิมาอยู่มาโดดจะขอลาบทวนมาอยู่บนลงฟ้า กลับมาเสนอเที่ยวเด้อที่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ ถึงเที่ยวนามสกุล สีดำเธอเมื่อยังรักซึ้งใจ ให้มาดองที่หายสำหรับอายบ่เคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเที่ยวเท่านั้นเด้อปัญหาจนเสียงเออน้องอย่าคิดหรือ งอ คืนมา อายสลาที่เป็นลำเป็นท่าทั้งของมันแก้มรอย บ่ได้เที่ยวมาเป็นแม่บังคับน้อยชีวิตคอยคงคอยลำแลตาย ให้มันเมาอาจจะลำไปส่งให้มันเมาอาจจะลำไปส่งให้แล้วกลับขึ้นทงขึ้นมาหาว่าอาจจะไปห่างกันเดี๋ยวเท่านั้นไอ้ถึงในใจว่ามีไผมาป่านสับเขียวคนดี ผู้ดี เอิ้นแฟนอาย ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับพี่น้องครับก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ครับแสดงความยินดีกับพี่วัดศิวดลนะครับวันนี้หมู่บ้านปล่อยเพลง ปล่อยเพลงนะครับกั้นน้ำตาออกมาเต้ยนะครับพี่น้องครับมวลแห้งนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับฝากรถแห่ไปเตะนั่นนะนะ
วันนี้ ฮะ
ฝากรถแห่ไปเตะนั่นนะ
ต้องใช้เวลาแกะโดนเติบอยู่
มันเดินข้าวเหนียวเพ่งติดหูนี่หนัก
ลองไหนแล้ว
คิดไว้อยู่ครับคิดไว้อยู่ว่าจะไปลองรถแห่นะครับกัน
เอาไปเตยเด้อ โน้ตมีโน้ตมีเดี๋ยวส่งโน้ตให้
ส่งรถให้เด้อนี่
ได้ครับ
แล้วก็บอกวิธีวิธีท่องเพลงในเฮ็ดจังสิจำได้ไว้
มันเหลือแต่ไฟแต่มันอีหลีไอ้บางเทียบกับเพอเลย มันเหลือแต่ไฟแต่มัน ไอ้จะไม่กัด
ตอนนี้เท่าไดแล้วครับตอนนี้ประมาณแสนกว่าแล้วบ่
แสนหกมั้ง
แสนหกแล้วเนาะคันคันแม่นอันคันแม่นลงช่องใหญ่แห่งสีหลายกว่านี้เนาะ
เนาะ
อันนี้คือว่าอะไรเป็นช่องช่องใหม่นะครับผมแต่ว่าช่องใหม่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
ของไม่บ่ถึง สุดแล้ว
ถือว่าสุดโอเคอยู่
สุดอีหลีครับไหลไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาจริงๆพูดอย่างไรเลยโอ้ย ไม่ต้องการแบบยอดวิวเยอะบึ้มบึ้มบึ้มแต่ต้องการให้พี่น้องฮู้จักเพลงนี้ให้พี่น้องแบบเอาไปเต้ยหลายๆ
ครับ ค่อยๆอันนี้ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะแม่นค่อยๆอันนี้ไปเรื่อย
แมน คอยไปคอยไปเรื่อยๆแมนแมนแมน
ผู้นั้นผู้นี้เอาไปเตยเดี๋ยวกับอันนี้ครับผมเดี๋ยวรถรถแห่นะครับจะช่วยผลักดันอีกอีกครั้งทางหนึ่งนะครับ
ฝาก นกไปเขาไหนเขาแนวฮะ
ครับผม
จะเจ็ดหมื่นวิวแล้ว
เลิศ
แซดน้องแซดน้อง
ชิงรางวัลนะเนี่ยตัวเต็งนะเนี่ย
ฮะ
ตัวเต็งค่ะ
โอ้ใน TikTok บ่
กันนะตอบเนี่ย
ปาด
เพิ่งโพสต์วันนี้ค่ะ
ยอดยอดเลยผู้ใดหลายผู้นั้น รับได้สองหมื่นบาท
ปาด
แล้วก็มีรางวัลอีกรางวัล
ออมแอมจะเอาสองหมื่นให้ได้ค่ะ ตอนนี้เจ็ดหมื่นแล้วค่ะ
เลิศที่สุด
ดูเมื่อกี้นี้
เจ็ดหมื่นวิวบ่สุดยอดมากเลยครับ
ใช่ค่ะเจ็ดหมื่นวิวในช่อง TikTok
ไปเล่นไปทาได้ก็ได้ไปเฮ็ดจังได้ก็ได้ให้มันเข้าในกติกา
มันถอดแล้วมันซึมมันเศร้า
แชทน้องเออ
ซอง
เออ
แชทน้องแชทน้องแชทน้องเนี่ย
สร้างกันหลายเลยดิซองสร้างกำลังตามมาติดติด
ตามไปเลยเร็ว
ก็ช่างออมแอมแซงค่ะออมแอ
อืม
ๆแท็กไปเลยถ้าอยากให้คนเห็นเยอะ
มเจ็ดหมื่นแล้วค่ะ หมดเขตวันที่เท่าไหร่คะ
แท็กไปแล้ว
ๆยี่สิบแปดพรุ่ง
ฮะ
วันนี้
มันยี่สิบเจ็ด
กี่โมง
มันยี่สิบเจ็ดมันยี่สิบแปดมื่ออื่น
เออกี่กี่โมงคะ
อ๋อเจ็ดเขตวันที่ยี่สิบแปด
มือเกมมืออื่น
หมดเขตกี่โมงคะ เดี๋ยวจะได้ชวนชวน เอฟ ซี ไปเล่น
อันพี่น้องกำลังเล่นหลายๆเอาเป็นมืออื่นยังมาแรงซะเนาะ
คืนย่ำมือแรงนะคะ
แมนให้พี่น้องเขาไปเล่นก่อนให้ให้โอกาส
มืออยู่มาแรงครับ เพราะว่าสองของสองตอนนี้ก็มัน
ฝากถึงเอฟ
ไปตีมอไปตีมอแห่ครับผม
ซีด้วยนะคะ ใครที่อยากชิงรางวัล
แล้วไป cover เพลงใคร cover ให้เวลา วันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้า ไป cover เลยครับยอดวิวผู้ใดหลายสุดรับไปเลยอีกหนึ่งหมื่นบาท
ปา
ป้า
ผม
ด
จัดเลยค่ะ
ว่าผมว่า
พี่ช้างกับ
ปาดปาดปาด
อีกแล้ว
พี่บอจัดเลย
ปาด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 
ผมว่าเลยใครมีเวลา
อันรถแห่นะครับมีรางวัลของรถแห่บ่
มีห้อง
มีฮะ
มีห้องอัดฟรีบ่
ฮะ
ของอันไหนอันนั้นนะ
<laughs>
อัน อันพี่น้อง
ไปลงไปให้
โอเคครับผม
ผมอยาก cover เพลงไอ้วัดด้วยครับถ้าผู้ใดอยากให้เอาของอัดฟรีก็
<laughs> สวัสดีครับทีมงานอาจารย์ คอนบอยเฮาวันที่นี่เพิ่นก็ได้เวลาเก็บเวทีแล้วพี่น้องครับไปต่ออำเภอ อันอิหยังล่ะคือตาล ตาลสุมบ่อิหยังก็ บ่ค่อยได้ยินชื่ออำเภอนี้ครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานี ไปสลักแก่นคูน <laughs> เออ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 โอ้ ตก
อันนี้มันน้ำยารีดผ้าอันนั้นนี่ยัง
จะดับบักหลากินคุณโอ้ ถอดแล้วถอดแล้วมืออื่นอำเภอยังก็แม่มืออื่นไหม ตาลสุมบ่ ตาลสุมอุบลราชธานีนะครับผม มือโอมโอมหมดแรงครับหมดแรงลืมครับลืมลืม ไป สวัสดีครับ
กลับก่อนค่ะพี่ว่ามากับผู้ใดเนาะ
เอา กลับก่อนกลับกลับก่อนจังไหนบ่ไปงานต่อบ่หมดแรง
ไปต่อค่ะ กลับไปนอนก่อนค่ะเอาคนหน่อยด้วยค่ะ
โอ้กลับไปนอน คนหน่อยอยู่ข้างใน
โอ้ยจะเป็นหูเรื่องหูคว้างให้
ก็ได้ใส่เสียสัปเหร่อแต่ว่า
เออโอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งหนังบ่ได้ได้มาบ่เฮ็ดจังได
ทีมงานส่งมาให้ค่ะ
อ่า
เลือดแห้ง ย่านผี
ไปเบิ้งไปยาย
ย่านผียังไปเบิ่งแล้ว
ไป ไปเบิ้งนะคะอีหลีบอันนี้ไปเบิ้งสองรอบนะคะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งรอบนึงแล้ว
แมนค่ะ
รอบที่สองขอค่าตั๋วเนี่ย
รอบรอบที่สองค่ะไปเบิ้งแล้วรอบที่สามเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกันนะพี่ว่าเนาะอย่าปากคนสิหูอย่าปาก
เนาะ เอาเสร็จโอเคสนะไป
<laughs> ไปก่อนค่ะ ไปหานอนก่อนค่ะไอ้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ระยะทางนะครับพี่น้องหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับ